เนี่ยร้านนี้อร่อยไหม
สุดยอดสุดยอดเจ๋งเจ๋วเจ๋วเจ๋วอร่อยอร่อย
เออเจ้าเจ้าเจ้า เอ
เอ้าไปไหนกั้นมาครับเนี่ยสองคน
ย กินข้าวครับพี่
อืม
เออเออพี่หนึ่งครับผมงงมากเลยครับพี่
ครับ
เวลาผมจะซื้อกางเกงยีนสักตัวหนึ่งเนี่ยทำไมคำศัพท์มันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย
นั่นดิพี่ One Wash Sanforized Usanforized อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ใจเย็น เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับ
ครับผม
สำหรับคนที่เริ่มใหม่เนี่ยก็เข้าใจได้ง่าย
อืมอืม
One Wash เนี่ยคือกางเกงยีนที่ผ่านการซักมาแล้วหนึ่งครั้ง ผ้าจะหดน้อยมากๆแล้วหรือแทบไม่หดเลย
อืมมันก็เหมือนว่าซื้อปุ๊บใส่ปั๊บพร้อมลุยได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อืม
ใช่ครับ มันจะพอดีไซส์เลยครับ
อ่าแล้วคำว่า Sanforized มันคืออะไรครับพี่
อ่าสำหรับ Sanforized นะครับคือผ้าที่ผ่านกระบวนการทำหดมาแล้วจากโรงงาน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังจะหดอยู่แต่เล็กน้อยครับผม
อืม อ่า
สามารถใส่ได้ก่อนยาวๆได้เลยนะครับ แล้วค่อยนำไปซักก็ได้
อ๋อก็คือผ่านการบีบมาแล้วแต่ก็จะไม่หดอีก
ใช่ ผ่านกระบวนการทำให้หดมาแล้ว
อืมแล้ว Usanforized ครับมันคืออะไร
อ่าส่วนในรูปแบบ Unsanforized เนี่ยคือผ้ายีนนะครับที่ออกจากเครื่องทอเลยไม่ผ่านกระบวนการใดๆ ซึ่งกางเกงยีนเนี่ยจะมีค่าหดอยู่มากๆเลยนะครับ
เหมือนคนอกหักที่ต้องเจอก่อนใช่ไหมครับถึงจะรู้สึก
แบบนั้นแหละครับ ซึ่งกางเกงยีนเนี่ยต้องนำไปแช่หรือว่าซักก่อนนะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราแช่แล้วกางเกงมันหดเล็กลงแล้วเราใส่ไม่ได้พี่ทำไง
เรียกว่าจำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับผม
โอ้
อ่าแล้วก็ต้องฟังคำอธิบายเรื่องการเลือกไซส์ดีๆครับ
อ่าครับผม
อืมแล้วพี่หนึ่งพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าผ้าตัวไหนของ pigerworks เป็น One Wash เป็น San เป็น Unsan นะครับ
เริ่มจาก Unsan ก่อนก็ได้นะครับ Unsan ของ pigerworks เนี่ยก็จะมี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ทู
อืม
นะครับ ยี่สิบเอ็ด บี เอส ยู ยี่สิบเอ็ด บี เอส ยู ไอ บี เค ส่วน Sanforized เนี่ยก็มีหลากหลายตัวเลยนะครับ เริ่มจากบูกินาฟาโซตัว ยี่สิบ เอ็ม เอฟ นะครับ ไปจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง ยี่สิบเจ็ด จี ที ที ครับ
อืม
อืมแล้ว One Wash นะครับพี่
อ่าส่วน One Wash เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น San หรือ Unsan เนี่ยเราก็มีในรูปแบบ One Wash หรือว่าซักให้ก่อนด้วย อย่างมีตัว หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ทู ในแบบ One Wash หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทู ในแบบ One Wash และในรูปแบบ Unsanforized อย่าง ยี่สิบเอ็ด บี เอส ยู เราก็มีแบบ One Wash ให้นะครับ
อืมครับผม
โหแสดงว่าที่ PigerWorks เนี่ยมีมีผ้าให้เลือกหลายแบบมากเลยเนี่ยพี่
สำหรับ pigerworks เนี่ยนะครับ เรามีผ้าหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sanforized ผ่านกระบวนการหด Unsanforized ยังไม่ผ่านกระบวนการหด หรือแม้แต่รูปแบบ One Wash ครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบผ้าแบบไหนเนี่ยก็สามารถมาชมที่ช็อปของ pigerworks ได้เลยครับ
ใส่ยีนให้มีความสุขและสนุกไปกับยีนนะครับผม